สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน สองพันสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยเนาะก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับ ว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่หลายเนาะ ไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้ไพ่ ใบนี้เลย หนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็วงล้อแห่งโชคลาภ เป็นไพ่ Three of Wands แล้วก็ Nine of Pentacles ไพ่ Eight of Wands เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้น มีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับ ได้เป็นไพ่ Three of Swords The Moon แล้วก็เป็นไพ่ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ Knight ถือเหรียญ อิทธิพลใบสุดท้ายนะครับ ได้เป็นไพ่ Six of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ Strength โอเคครับ ชาวกันย์ลัคนากันย์ไพ่ค่อนข้างดีมากเลย มีไพ่ negative อยู่แค่สองใบที่แบบหนักหน่วงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นที่มีต่อตัวคุณได้ไพ่ใบนี้นะครับ สามไม้ สามไม้เนี่ยแปลว่าเขาอาจจะมีการอดทนตั้งใจหรือรอคุณ หรืออาจจะส่องคุณก็ได้ หรือไพ่อาจจะสลับกัน อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่รอเขาอยู่ ในเรื่องของการที่อยากจะได้ในเรื่องของการตอบกลับการตอบรับ หรือในเรื่องของการมีคอมมิตเมนต์ต่อกันและกันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เพราะในสถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเราต้องรอเขาในสถานการณ์ความชัดเจน รอความชัดเจน รอคอมมิตเมนต์ รอการแต่งงาน อะไรแบบนี้เป็นต้น มันไม่แปลกหรอก เพราะว่าอิทธิพลของดาวของคู่ครองคนรักของชาวกันย์ แล้วก็ลัคนากันย์ เป็นดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนคู่ แปลว่าคุณมีโอกาสจะมีการลงหลักปักฐาน จะมีความรักความสุขความหวังกัน มีการแต่งงาน มีความมั่นคงในฐานะความรู้สึกกับในเรื่องของการเป็นครอบครัวที่ดีต่อกัน แต่ตอนนี้ดาวคู่ครองคนรักที่โคจรเป็นเกษตรบดี มันอาจจะสร้างความรู้สึกที่ทำให้เราจับจด ทำให้เรามีความคาดหวัง แล้วก็มีความรู้สึกที่ยึดติดเกินไปนิดนึงนะครับ กับสถานการณ์เพราะคำว่าเกษตรบดี ในทาง horasat ไทย ใครที่ฟังใน part ของ horasat ไทยคุณจะรู้ แต่ไพ่เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับขึ้นมาลอยๆว่าเขากับคุณอาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังต้องอดทนและรอคอยกันไปก่อน เพราะว่าในตามดวงดาวเขาบอกได้ ผมก็เลยเอาดวงดาวมาแทรกให้คุณฟังว่าไพ่มันตอบตรงกันเลยว่าคุณอาจจะต้องรอคอยเขาจากไพ่สามไม้ สังเกตดูว่าเราอาจจะแบบมีความจับจด มีความรู้สึกเบื่อหน่าย กับการที่แบบอยากจะได้คอมมิตเมนต์ อยากจะได้ในเรื่องของการแต่งงาน อยากจะได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะดูนิ่งไปเงียบไปก็ได้ เราอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังในบางคนก็ได้เนาะ เพราะดาวคู่ครองคนรักเนี่ยถอยหลังนะครับ การที่ดาวคู่ครองคนรักถอยหลังแปลว่าคุณอาจจะต้องกลับมาพิจารณา แล้วก็อาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองสักพักหนึ่ง ดาวประจำตัวของชาวกันลัคนากันคือดาวพุธก็โคจรถอยหลังและดับด้วยนะครับ ดับอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่ามีโชคมีลาภ มีในเรื่องของเสน่ห์เมตตานะ แต่มันดับ ดับแปลว่าอะไร คือดาวอาทิตย์เนี่ยดับในภพวินาศแปลว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะครับ คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของภาวะการคิดการตัดสินใจและการติดต่อการสื่อสารกับคู่ครองคนรัก เพราะดาวคู่ครองคนรักเขาโคจรถอยหลังเหมือนกัน ก็เลยทำให้ความรักของคุณดูนิ่ง ดูหนืด ดูไม่เป็นใจ และเราอาจจะมีความรู้สึกแบบผูกติดจนเกินไป แล้วเราอาจจะมีความคิดมากวิตก แล้วก็กังวลจากไพ่ใบนี้คือ Three of Swords เกิดขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Moon The Moon กับ Three of Swords เนี่ยนะครับ อาจจะมีความรู้สึกไม่เติมเต็มภาวะของความรู้สึกระหว่างกันและกัน แถมเรายังอาจจะมีแนวโน้มของความติดลบ ความเป็น Negative เพราะว่าไพ่ The Moon มันคือสัญชาตญาณนะครับ ในเรื่องของความรู้สึก สังเกตดูหน้าไพ่นี้นะครับ อันนี้คือหอคอยที่มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าสุสานนะครับ อันนี้คือแมงป่องที่ตัวใหญ่มาก แต่น้องหมาที่เป็น เอ่อ ตัวเล็กๆอ่ะ ตามจริงน้องหมาต้องตัวใหญ่มากถูกไหมครับ ถ้าเทียบกับแมงป่อง แต่นี้แมงป่องตัวใหญ่มากเลย มันแปลว่าเราอาจจะมีจินตนาการความคิดที่ไม่ปกติจาก เอ่อ เหตุผลในเรื่องของปกติ เพราะว่าการที่เรากับคู่ครองคนรักอะมีความรู้สึกที่มีการผูกติดกันในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแต่มันไม่สามารถเติมเต็มได้ มันไม่สามารถคอมมิตกันได้ มันไม่สามารถจะแต่งงานกันได้ เราเลยมีความรู้สึกที่แบบผิดหวัง แล้วเราก็เนกาทีฟ แล้วเราก็คิดเยอะคิดมากเกินไป ทั้งที่ตามจริงมันยังมีโอกาสนะครับ ที่เราแค่อาจจะต้องใช้เวลากับการอดทน การรอคอยนะครับ เพราะมันมีไพ่ใบนี้ เพราะไพ่ก็ยังขึ้นอยู่แล้วว่าเขาบอกว่าอยากให้คุณอดทนและรอคอยกับเขาไปก่อนสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบสิ่งที่คุณควรจะต้องทำสำหรับชาวกันย์และก็ลัคนากันย์คือคุณอาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองสักพักหนึ่งนะครับ Nine of Pentacles เก้าเหรียญแปลว่าเติมเต็มภาวะความสุขความหวังให้กับตัวคุณเองพยายามกลมกลืนกับธรรมชาติและพยายามเรียนรู้แม่มดคนนี้กำลังเรียนรู้กับตัวเองเห็นไหมครับกำลังเปิดตำรากำลังฝึกเวทมนต์อยู่แปลว่าเหมือนกับเราก็ต้องฝึกภาวะจิตใจของตัวเราเองเราก็ต้องพยายามสะกดข่มในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมีไพ่ Strength พยายามแบบฝึกอารมณ์ความรู้สึกควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกควบคุมในเรื่องของความอยากแล้วก็ลดความคาดหวัง ชาวกันย์ลัคนากันย์เป็น perfectionist คุณต้องลดความคาดหวังลงไปเพราะถ้าเกิดคุณพยายามแบบเหมือนมีความคาดหวังไว้สูงมากเท่าไหร่คุณอาจจะดูผิดหวังแล้วก็อาจจะดูเหมือนกับทุกอย่างไม่เป็นใจเพราะตอนนี้ดาวคู่และดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรถอยหลังอยู่นะครับ ผมเห็นหลายคนนะครับที่มาดูดวงอ่ะเพราะว่าดาวคู่ครองคนรักโดยเฉพาะคนลัคนาเมถุนกับคนลัคนากันย์มีสองราศีนี้ที่ดาวประจำตัวเป็นดาวพุธเหมือนกันและดาวประจำความรักความสัมพันธ์เป็นดาวพฤหัสบดีเหมือนกันด้วยและพอเวลาดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรถอยหลังเมื่อไหร่ความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์จะดูหยุดนิ่งดูไม่ไปต่อและก็อาจจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเซนซิทีฟง่ายด้วยเพราะตอนนี้ดาวปุตตะคือดาวแห่งอารมณ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยเป็นดาวเสาร์คือดาวแห่งเก็บกดหวาดระแวงความคิดอะไรแบบเนี้ยโคจรถอยหลังอีกทำให้อารมณ์ของเราก็ไม่ไปต่อทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเราก็ส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงคู่ครองคนรักทำให้เรามีความขัดแย้งกับคู่ครองคนรักได้ดังนั้นชาวกันย์ลัคนากันย์คุณควรจะต้องหยุดแล้วก็พยายามนิ่งก่อนแล้วก็โฟกัสตัวเองก่อนหาความสุขรอบตัวกับตัวเองก่อนนะครับสักพักหนึ่งแล้วพยายามเยียวยาจิตใจทำจิตใจตัวเองให้ดูเข้มแข็งให้ได้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีไพ่ไนท์ถือเหรียญอันนี้อาจจะขึ้นราศีพฤษภกันย์มังกรราศีธาตุเดียวกับตัวคุณคุณอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไปเพราะว่าคู่ครองคนรักของคุณอาจจะยังไม่พร้อมคู่ครองคนรักของคุณอาจจะต้องรอดูจังหวะรอดูโอกาสแต่ไพ่ใบนี้นะครับไนท์ถือเหรียญเนี่ยแปลว่าช้าๆแต่ได้พระสองเล่มงามแปลว่ายังมีโอกาสที่เขายังจะให้คอมมิตเมนต์กับตัวคุณนะครับเพราะว่ามีไพ่ใบนี้อยู่ก็คือไพ่ Six of Pentacles แปลว่าเขายังมีโอกาสที่ยังจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณคุณยังเป็นผู้ที่ถูกเลือกอยู่คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับตัวเขาอยู่เหมือนกันนะถ้าเรายังเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองมากเพียงพอเรายังเรียนรู้นะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะต้องอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเพื่อเราจะได้รู้ว่าการตกผลึกการเข้าใจตัวเองการรู้ถึงความรักความสัมพันธ์โบราณอาจารย์บอกว่าเวลาดาว ดาวเวลาดาวถอยหลังนะครับทุกอย่างจะดูเหมือนไม่เป็นใจเขาเรียกว่าดาวพักเสริฐมนคือดาววิกลคติการในทาง horasat ไทยแปลว่าดาวเดินหน้า อย่างรวดเร็วและถอยหลังแล้วก็ดาวหยุดนิ่งนั่นคือดาวเดินผิดปกติเราจะต้องกลับมาทบทวนในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ดาวดวงนั้นเป็นดาวเจ้าการของเรือนชะตาใดเราต้องพยายามหยุดแล้วก็ชะงักไปแล้วก็อาจจะต้องตึกตรองไตร่ตรองอย่างที่บอกว่าดาวคู่ของเราหยุดถอยหลังเราก็ต้องกลับมาทบทวนในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เรากับเขามีอยู่อย่าเพิ่งวิตกกังวลอย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งคิดมากว่าเขาจะไปจากเราอย่าเพิ่งคิดมากว่าเขาจะมีคนอื่นอย่าเพิ่งคิดมากว่าเขาจะมีอะไรที่มันแบบไม่โอเคนะอืม อาจจะเป็นตัวเราที่มีความเก็บกดเองคิดมากเองนะครับก็คือไพ่ The Moon เราก็อาจจะมีลักษณะของการไปเรียกร้องไปสะกดข่มไปอะไรมากเกินไปดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าเราอาจจะต้องหยุดนิ่งไปก่อนแล้วก็เรียนรู้ก่อนยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองกับเขายังจะศึกษากันแล้วก็อาจจะมีการกลับมาของคู่ครองคนรักได้นะครับมีวงล้อแห่งโชคลาภด้วยแปลว่าคุณกับเขายังมีโอกาสที่จะเวียนกันมาบรรจบครบกันอีกครั้งหนึ่ง Wheel of Fortune นะครับแปลว่าการที่ตัวคุณเองอาจจะได้กลับมามีความสุขความสมหวังร่วมกันอีกครั้งหนึ่งและมีหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยแปลว่าสัญลักษณ์ของการเปิดใจการยอมรับการเริ่มต้นใหม่กับความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้เรากับเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกันกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันกลับมารักกันกลับมาชอบกันกลับมามีอะไรที่ดีต่อกันได้นะครับนี่คือสิ่งที่ชาวกันแล้วก็ลัคนากันยังจะได้อยู่เพียงแต่อาจจะต้องช้าแล้วก็อาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยได้ดั่งใจก็ต้องใช้เวลากับการเรียนรู้การปรับการเข้าใจและก็การเรียนรู้ keyword ของชาวกันลัคนากันคือการปรับการเรียนรู้แล้วก็อาจจะต้องปล่อยใจให้เป็นอิสระแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำรอคอยเขาให้มากเพราะว่าอิทธิพลของไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ช้าที่สุดในสำหรับ ธาตุเลยเพราะว่าเป็นธาตุดินคือธาตุแห่งความช้าอยู่แล้วและอัศวินมานะครับสังเกตดูว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยยังจับเหรียญไว้อยู่นะอุ้มเหรียญไว้อยู่นะแปลว่าเขายังเห็นคุณอยู่ในสายตาอยู่นะครับแต่ว่าม้าเนี่ยหยุดนิ่งอยู่นะแปลว่าเขาอาจจะยังโฟกัสกับตัวคุณแต่อาจจะยังดูเหมือนกับค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะไม่ได้หวือหวาอาจจะไม่ได้เร่งรีบอาจจะไม่ได้แบบเหมือนอ่าทำอะไรแล้วแบบปุ๊บปั๊บแล้วอย่างแบบอย่างที่คุณต้องการนะครับอันนี้ก็ต้องให้เกียรติแล้วก็ให้เวลากับเขาในการตัดสินใจแต่ไม่ต้องมาดราม่านะครับในสำหรับบางคนอาจจะบอกว่า หนูรอมาตั้งเป็นเดือนหนูรอมาตั้งเป็นปีหนูรอมาสามปีหนูรอมาห้าปีหนูรอมาสิบปีแล้วยังจะให้รออีกเหรอ อันนั้นคือคุณปล่อยให้สถานการณ์ทุกอย่างมันยืดเยื้อเรื้อรังมานานเกินไปแล้ว อันนี้ผมบอกในสถานการณ์ในช่วงเดือนนะครับกันยายนในช่วง ช่วงแรกนะครับครึ่งแรกผมไม่ได้บอกพยากรณ์ เขาเรียกว่าปีที่แล้วไม่ได้พยากรณ์สามปีที่แล้วห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วที่คุณบอกดังนั้นอย่าจับต้นชนปลายผิดผมบอกในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงจังหวะของครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้พยายามทำความเข้าใจนะครับไม่ต้องดราม่าถ้าคุณปล่อยให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันยืดเยื้อเรื้อรังมานานขนาดนั้นมันเป็นความผิดของคุณไม่ใช่ความผิดของไพ่ไม่ได้ความผิดของผมไม่ต้องเอาทุกอย่างมาโทษคนอื่นโทษตัวเองเพราะตัวเองปล่อยให้ทุกอย่างมัน ยืดเยื้อมานานขนาดนี้แล้วคุณก็ต้องไปจัดการชีวิตของคุณเองหรือถ้าคุณต้องการที่จะปรึกษาก็ไปปรึกษาคนที่รู้นะครับถ้าเราทำอะไรไม่ได้คุณก็ต้องไปปรึกษาไม่ใช่มาโวยวายมันไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรที่ดีต่อตัวคุณนะครับดังนั้นการที่ตัวคุณเองอยากจะได้สิ่งที่ดีการกระทำของคุณเป็นหลักนะครับหวังพึ่งแต่ไพ่ว่าจะดีอย่างเดียวต่อให้ไพ่ดีอีกสิบครั้งผมกล้าการันตีเลยคุณก็ไม่ดีขึ้นหรอกถ้าคุณไม่ได้ปรับพฤติกรรมถ้าคุณไม่ได้รู้ถึงดวงชะตาว่าตัวคุณน่ะมีจุดด้อยอะไรในดวงชะตาความรักของคุณมันคืออะไรที่มันจุดบกพร่องในชีวิตของคุณจุดรอยรั่วรอยร้าวรอยด่างขนาดคนบางคนรู้ยังไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีความคาดหวังเยอะจนเกินไปดวงชะตาหรือพรหมลิขิตเขาสอนให้คุณต้อง ผ่านวิบากกรรมไปก่อนจนคุณเข้าใจคุณถึงจะหลุดพ้นถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็จะวนเวียนไปแบบนั้นแหละไม่มีวันสิ้นสุดแล้วคุณก็จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเราก็จะเหมือนกับหาความสุขที่แท้จริงของเราไม่เจอในชีวิตเลยเพราะตัวคุณเองไม่รู้จักตัวเองนะครับอันนี้ฝากบอกด้วยนะสำหรับใครที่ไม่เคยเรียน horasat มาก่อนคุณจะไม่รู้ชีวิตของตัวคุณเองนะครับคุณจะไม่เข้าใจจริงๆแล้วอ่ะนักพยากรณ์อ่ะเราจะเข้าใจแต่คนที่อ่าที่ที่มาฟังคำพยากรณ์รู้แต่สิ่งสำเร็จรูปแต่ไม่รู้วิธีการไม่รู้วิธีในลักษณะของบุญกรรมที่ผ่านมาจริงๆเราก็เลยแก้ไขไม่ถูกต้องอันนี้คืออยากจะบอกนิดหนึ่งเนาะ ทีนี้มามีไพ่ใบสุดท้ายยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังจากไพ่เดอะซันได้ถ้าเรารู้จักปล่อยวางรู้จักเรียนรู้รู้จักปรับทิศทางของความรักความสัมพันธ์คุณยังจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาได้อย่างที่บอกไปแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังแล้วก็มีการเติมเต็มมีการแต่งงานกันมีคอมมิตเมนต์กันหรือมีโอกาสที่จะได้ความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากไพ่เดอะซันแปลว่าแสงสว่างแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เป็นไพ่ที่ดีที่สุดและวงล้อแห่งโชคลาภคือการหมุนวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณมีความสุขความสมหวังได้ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ